ครับขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมนะครับ ทั้ง สามหมื่นเก้าพัน กว่าท่าน จะ สี่หมื่น ท่านแล้วนะครับ เร็วๆนี้ผมจะ ช่องของเรานะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านและก็ขอให้การรับชมชมเป็นการรับชมที่เกิดคุณค่าในงานพระเครื่องอย่างสูงยิ่ง มากยิ่งขึ้นนะครับ และเหรียญสำคัญเหรียญนี้ เอฟ ซี เคยชมหลายครั้งแล้ว และชมครั้งใดทุกท่านก็จะประทับใจเพราะเป็นเหรียญแห่งความเป็นมหามงคล องค์หลวงพ่อผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ <coughs> ในช่วงเบรกสำคัญเบรกนี้ก่อนการเข้านอนของ เอฟ ซี นะครับผมขออัญเชิญความเป็นมิ่งมหามงคลอย่างยิ่งนี้นะครับให้ เอฟ ซี ได้รับชม ผ่านเหรียญนี้ในเทครายนี้นะครับ นี่คือเหรียญ บล็อกสระอาหน้าเอียงขอไข่หัวแตกเนื้อเงินแท้องค์หลวงพ่อผางจิตตคุตโต หนึ่งเดียวของช่องเรานะครับ ซึ่งด้านหน้านั้นประทับรูปเหมือนองค์หลวงพ่อผางจิตตคุตโต มีใบหน้าที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมและท่านนะครับ ลักษณะของศีรษะท่านนะครับ เอียงมาที่ทางด้าน ซ้ายนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับ มากกว่าปกติ นี่คือบล็อกสระอาหน้าเอียงขอไข่หัวแตกนะครับ และจารึกข้อความนะครับ และจารึกข้อความหลวงพ่อผาง จิตตคุตโตนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ คงคาอยู่ตรงคอควายสระอาพอดีถือว่า แต่ว่าตรงขอไข่มีลักษณะคล้ายๆขอขวด จึงเรียกว่าขอไข่หัวแตกนะครับ สระอาหน้าเอียงขอไข่หัวแตกเนื้อเงินแท้ เนื้อเงินแท้ชัดเจนและเข้มขลัง คงไม่ต้องอธิบายว่าเงินแท้จริงไหม เหรียญนี้เป็นอย่างไร เพราะตัวเหรียญนั้นให้คำตอบ เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับ และขอบคุณการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ ถ้าท่านได้รับชมแล้ว ขอให้ท่านได้รับสิ่งดีๆนะครับ มีความสุขความสำเร็จสมหวัง ไม่ว่าท่านต้องการสิ่งใดก็ตาม ขอให้ เอฟ ซี ผมจงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสมหวัง ดังใจปรารถนาทุกเรื่องทั้งเรื่องหน้าที่การเงินการงานความรัก องค์หลวงพ่อผางนั้นเชื่อว่าท่านมีนะครับ เหรียญของท่านนั้นมีพุทธคุณครอบจักรวาลนะครับ แม้ปรารถนาสิ่งใด แม้หวังสิ่งใดนะครับ จะได้ดังใจสมปรารถนาทุกเรื่องทุกประการนะครับ ด้วยบุญญาบารมีขององค์หลวงพ่อท่านนะครับ ผมจึงไม่ต้องอธิบายนะครับรายละเอียดให้ เอฟ ซี ได้รับชมเพียงแค่ เอฟ ซี เห็นก็จะรู้แล้วว่าเหรียญนี้แม้รีวิวกี่ครั้งนะครับ ก็เป็นที่นิยมเป็นที่ศรัทธาเข้ามารับชมกันมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะ เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับได้แชร์ต่อๆกันไปถึง เอฟ ซี ต่างประเทศ ก็ช่วยกันแชร์ต่อขยายงานพระเครื่องให้เกิดคุณค่าและมูลค่ามากขึ้นผมขอบารมีขององค์หลวงปู่นะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่านสุขสมหวังสำเร็จนะครับ ในไลฟ์นี้ก่อนจะไปรับชมกันยาวๆเลยนะครับ ก็ขอให้เกิดสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างทุกเรื่องที่ เอฟ ซี ปรารถนานะครับ ไม่ว่าต้องการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมขอความสุขความสำเร็จสมหวัง จงเกิดกับ เอฟ ซี ผมทุกท่านทั้งในและต่างประเทศนะครับ เอาละครับให้ชมด้านหลังเหรียญนะครับ ส่วนด้านข้างเหรียญเป็นแบบนี้ ต <coughs> รงด้านขอบด้านข้างบนจะเป็นลายเกี่ยวเชือกซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อผาง ตัวเกี่ยวห่วงเนื้อเงินนี้หายไปนะครับ แต่ตัวเหรียญยังคงสภาพสมบูรณ์ไม่มีอะไรไม่สมบูรณ์นะครับ ยิ่งสมบูรณ์เข้มขลังนะครับ พลิกไปด้านหลังนะครับ ประทับอักขระยันต์ทั้งบนและล่างนะครับ <coughs> และมียันอุนะครับ และมียันอุนะครับ ตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับ ยันอุอยู่แถวบนสุดนะครับ แถวบนตัวสุดท้าย แล้วจะเลือกข้อความ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หนึ่งสอง นะครับ มีอักขระยันต์หลวงพ่อผาง เด่นชัดมากๆครับ สวยงามและเข้มขลังมากๆครับ ผมไม่ต้องอธิบายมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกด Subscribe และขอบคุณการขยายงานพระเครื่องในช่องเราทุกๆรายการ ขอให้ท่านมีความสุข และขอบคุณทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลในช่องเราทุกรายการนะครับ หลายท่านคนกลับมาบอกว่าได้รับสิ่งที่ตั้งใจไว้ทุกอย่างนะครับ เพราะบารมีของวัตถุมงคลรายการนั้นๆนะด้วยความศรัทธานะครับ ช่องเรามีสโลแกนคือนะครับบูชาพระเครื่องด้วยพลังศรัทธาจะได้ทุกสิ่งที่ปรารถนาสมใจนะครับ